สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นมิตซูนะครับ จี เอ็ม หนึ่งสามสอง แอล นะครับสี่แรงนะครับ สี่แรง สองพัน รอบนะครับบ้านเราต้องมีสักห้าแรงครึ่งเนี่ยเพราะว่าเป็นเพลาทดนะครับปั่นปั่นปั่นปั๊มหกขุนสบายเลยนะครับสภาพมาเดิมๆนะครับ หัวเทียนนะครับเป็นสูบเอียงนะครับ โอ ที วี เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับถังพลาสติกนะครับ เครื่องสวยนะครับพี่ไม่มีแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เร่งเร่งนะครับ โชคนะครับ ขออนุญาตใช้เท้านะครับเพราะผมถ่ายทำมือเดียวนะครับ โชคแล้วปัดกลับเลยนะครับ เครื่องติดง่ายนะครับ จี เอ็ม หนึ่งแปดสองมิโซนะครับสี่แรงเพลาทดนะครับ มีผู้เล่ให้ด้วยนะครับสามนิ้วนะครับ สวยนะครับ ครับเดินเบาต่ำๆนะครับเร่งสบายนะครับ ครับนิ่มๆนะครับฟันไม่มีนะครับเครื่องดีมากนะครับ ครับเดินเบาต่ำๆเลยนะครับ ถ้าได้สนใจสอบถามได้นะครับมิตซูเจมนะครับ เป็นรุ่นใหม่แล้วนะครับ เบนซินประหยัดน้ำมันแน่นอนครับครับ ครับ จี เอ็ม หนึ่งสามสอง แอล นะครับสวยครับ